สำหรับวันนี้นะคะจะมาพบกับรายการที่ 11 นะคะ การกลับทางหมุนแบบทันทีทันใดนะคะ จะมาดูกันว่าต่อวงจรยังไงนะ จะเริ่มจากวงจรกำลังก่อนนะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยลายหนึ่งใช่ไหมเข้า main mag เหมือนเดิมเลยนะคะ รายการที่ 11 แล้วเนาะ เข้า main mag นะคะลาย1 2 3เข้า main mag ตัวที่1นะหรือว่า K1 นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็คือตัว mag เนี่ยต่อกับ overload ไว้อยู่แล้วใช่ไหม จากนั้นจากรูปวงจรก็คือเราต้องต่อ K2 อะร่วมกับ K1 ใช่ไหม ก็คือ ตัว main เนี่ยจ้ำเข้าหากัน1เข้า1นะ3เข้า3ใช่ไหมแล้วก็5ก็เข้า5นะหลังจากนั้นก็ต้องจ้ำ ใช่ไหม เข้า1 3 5ออก2 6ก็ต้องจ้ำกับ overload นะคะ2ก็เข้า2 4ก็เข้าที่4นะ6ก็เข้าหมายเลข6นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็คือต่อผ่านมอเตอร์ใช่ไหม ก็ U นะ U เข้าที่2 4นะ4ไปที่ V 1 W ก็เข้าช่อง6เสร็จแล้วนะคะสำหรับวงจรกำลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวงจร ควบคุมกันนะว่าต่อยังไงนะคะก็เหมือนเดิมเลยนะ จาก ฟิวตัวที่4นะเข้า overload NC นะคะ หลังจากนั้น เข้า95ใช่ไหมออก96อ่ะ ออก96ไปที่สวิตช์ S1 NC สวิตช์ S1 NC เข้า1ออก2ออก2ไปที่สวิตช์ S2 NO เข้าหมายเลข3ค่ะ ออกหมายเลข4ออกหมายเลข4ไปที่สวิตช์ S3 NC เข้าหมายเลข1ออกหมายเลข2ออกหมายเลข2ไปที่ ออกหมายเลข2เนี่ยไปที่ แม็กช่วยนะ K2 21 21ออก22ออก22เนี่ยไปที่หัวคอย K1 นะเข้า A2 ออก A1 ไปนิวตัน จากนั้นก็คือจากซ้ายไปขวาใช่ไหมมาดู13 13 K1 จะจ้ำจากตรงไหนดีเอ่ย13 K1 สามารถจะจ้ำจากหัวสวิตช์ S2 ก็ได้หรือท้ายสวิตช์ S1 ก็ได้อาจารย์เลือกจ้ำท้ายสวิตช์ S1 แล้วกันนะคะท้ายสวิตช์ S1 ออก14เข้า13ออก14ออก14ไป ท้ายสวิตช์ S2 หรือหัวสวิตช์ S3 ก็ได้นะอาจารย์เลือก ท้ายสวิตช์ S2 แล้วกันท้ายสวิตช์ S2 ก็เข้าหมายเลข4หลังจากนั้นมาที่ NO นะ NO ของ13ใช่ไหม ไม่ใช่ NO ของสวิตช์ S3 NO ของสวิตช์ S3 NO 1 2 3อยู่นี่เข้าหมายเลข3ไปจ้ำจากไหนดี13 K1 13นะ K1 เข้าหมายเลข1ออกหมายเลข2ออกหมายเลข2ไปที่ NO เข้า3อ๋อตรงนี้เขียนผิดเข้า4เข้า3ออก4ออก4ไปที่สวิตช์ S2 NC สวิตช์ S2 นะ1 2 S2 NC เข้าหมายเลข1ออกหมายเลข2ออกหมายเลข2ไปที่ K1 นะหมายเลข21NC เข้า21 NC ออก22นะออก22ไปที่ หัวคอยนะของแม็กตัวที่2เข้า A2 ออก A1 ไปนิวตัน อีกตัวหนึ่งนะคะ13 13ของ K2 นะแม็กช่วยใช่ไหม13 K2 แม็กช่วย จำจากหมายเลข ไหนดีจำจาก S3 ก็ได้อ่ะ S3 NO นี่ S3 NO นะคะ S3 MO หลังจากนั้นออก 14 แหละ นะ ออก 14จำที่ไหนดี จำที่ท้ายสวิตช์ S3 ก็ได้ หรือหัวสวิตช์ S1 NC หัวสวิตช์ S1 NC อ่ะคลิก อันนี้เป็นการต่อใบงานนะคะ มาดูหลักการทำงานในใบงานที่ 11 นะคะ เป็นการทำงานแบบทันทีทันใดนะของมอเตอร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เมื่อกดสวิตช์ S2 เนี่ยมอเตอร์ก็จะหมุน หมุนซ้าย นะคะหมุนซ้ายนะ แต่เมื่อกดสวิตช์ S3 นะเมื่อกดสวิตช์ S3 กดได้เลยนะคะ ไม่เหมือนใบงานที่แล้วนะ กดสวิตช์ S3 ก็มอเตอร์จะหมุนขวาแบบทันทีเลยนะคะ กด S1 คือ stop นะ S1 เป็น stop นะคะก็คือเป็นการสั่งการทำงานแบบทันทีทันใดเลยนะ สามารถกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องกด stop นะคะ อีกครั้งนึงนะคะ เมื่อกดสวิตช์ S2 ใช่ไหม มอเตอร์จะหมุนซ้ายค่ะ โดยไม่ต้องกด stop สามารถกด S3 ได้เลยนะเพื่อให้มอเตอร์หมุนขวา หมุนขวาแล้วนะคะ มอเตอร์หมุนขวาแล้ว เมื่อทำการหยุดการทำงานก็คือกด S1 ก็คือ stop นั่นเองนะคะ เมื่อกด S2 มอเตอร์หมุนซ้ายนะคะ ต้องการสั่งการทำงานให้มอเตอร์หมุนขวาแบบทันทีทันใดให้กด S3 นะคะ สั่งได้เลยนะ สั่งได้เลย มอเตอร์ก็จะหมุนขวานะคะ กด S1 เป็น stop นะคะ สำหรับในงานนี้นะคะ เป็นการทำงานแบบทันทีทันใดนะคะ สามารถกด S2 การทำงานเป็น S2 เนี่ยเป็นมอเตอร์หมุนซ้ายนะคะ เราก็สามารถกด S3 ได้ทันทีทันใดเลยนะคะ โดยที่กด S3 เนี่ยมอเตอร์จะหมุนขวาและทำการหยุดการทำงานด้วยการกด S1 นะคะสำหรับใบงานนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ